วันนี้ วันนี้เราเป็นทั้งคนโชคดี และเป็นคนที่ได้ทำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนของเราด้วย ใครที่เป็นคนพยายามเชิญชวนเพื่อนของเราให้มาอยู่ในงานนี้ส่งเสียงขึ้นมาหน่อย ถือว่าเราได้ทำความดีอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยเพื่อนๆที่ มีเพื่อนเราพยายามบอกให้เรามางานนี้นะอยากให้เธอมาชีวิตเธอเธอจะดีขึ้นแน่นอนอยากให้เธอมาปรบมือให้กับคนที่เขาพยายามชวนคุณมาเชิญคุณมา แล้วก็ปรบมือกับตัวเองทุกๆคนที่อยู่จนถึงนาทีนี้ มันไม่ธรรมดาชีวิตเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีพลังของกลุ่มคนที่เราคิดเหมือนกันมีเป้าหมายเดียวกันมีจุดมุ่งหมายเดียวกันและเรียนรู้ซึ่งกันและกันเรายิ่งอยู่จะยิ่งมีพลังต่อให้อุปสรรคปัญหามันหนักหนาขนาดไหน แต่เรามีพลังของกลุ่มคนที่ยิ่งใหญ่เว้ย มันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน จากนี้ไป ทุกๆสิ่งที่รอเราอยู่ข้างนอก มันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน มันสู้สิ่งที่เราให้ความหมายกับมันไม่ได้ ต่อให้มันยากแค่ไหนแต่เราบอกตัวเองว่าเราชนะมันได้แน่นอน มันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กทันทีเลย แต่ถ้าเราเจอปัญหาเล็กๆแล้วบอกตัวเองว่าสงสัยจะไม่รอดว่ะเราก็จะไม่รอดจริงๆเลือกที่จะเป็นคนแบบไหนดี เจอปัญหาจะตีความให้เราไปต่อดีไหมหรือว่าจะยอมถอยดี
ไปต่อ
อยู่กันขนาดนี้เรามีทางเลือกสถานเดียวก็คือเดินหน้าสู้มัน วันนี้ เห็นหลายๆคนขึ้นรับตำแหน่งเข็มมีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จพวกเขาก็เคยนั่งอยู่ข้างล่างมาก่อน ทั้งคนที่เพิ่งเข้ามาไม่นานหรือเข้ามาหลายเดือนแล้ว ก็มองเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จจนถึงวันหนึ่ง เกิดแรงบันดาลใจ มองใครบางคนเป็นต้นแบบ ถ้าคนนั้นทำได้กูก็ทำได้เว้ย ถ้าคนนั้นทำได้กูก็ทำได้เว้ย กูยังสูงกว่าซะอีกกูยังหุ่นดีกว่าซะอีกกูก็ต้องทำได้สิวะ อารมณ์นี้เกิดหรือยังครับ ใครที่ได้อารมณ์นี้แล้วเซไอ เซไอ เซไอ เยี่ยมมากรักษาอารมณ์นี้ไว้นะเราจะจริงใจต่อกัน นับจากนี้ไปทุกสิ่งที่พูดจะเป็นความจริงที่เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะ คำว่า what matter now เนี่ยไม่ใช่ผมคิดเองแต่เป็นเรื่องที่ผู้นำระดับโลกเขากำลังพูดกันว่า ถ้าเราจะมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไปสู่ความสำเร็จนับจากนี้ไป สิ่งสำคัญยิ่งเหนือสิ่งใดในขณะนี้ที่เราต้องรู้มันมีหลายเรื่องมันมีหลายเรื่องมากผมทั้งฟังคลิปทั้งอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยทั้งหมดห้าเล่มด้วยกัน แต่สกัดออกมาเป็นห้าเรื่องให้กับพวกเราเท่านั้น นี่คือห้าเรื่องสำคัญที่เราต้องเข้าใจและอยู่กับมันให้ได้ พร้อมหรือยังครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่ง เราต้องมองให้ออกว่าการแยกย่อยของกลุ่มตลาดมันแยกย่อยในรูปแบบไหน ที่ผมพูดเมื่อเช้านะครับว่าต่อไปนี้การตลาดทุกอย่างมันจะหลากหลายมากมันจะไม่เลือกปฏิบัติ มันจะหลากหลายแตกออกเป็นกลุ่มวัฒนธรรมย่อยเยอะไปหมดเลย วัฒนธรรมย่อยหมายถึงว่ามีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งชอบสิ่งนี้กลุ่มคนอีกจำนวนหนึ่งก็ชอบสิ่งนั้นมันจึงที่เป็นที่มาของการสร้างชุมชน สร้างชุมชนลางเนื้อชอบลางยาบางคนเป็นนักร้องที่มีคนตามเป็นล้านๆแต่ว่าไม่รู้จักทั่วประเทศแต่เขาดังอยู่ในกลุ่มคนนั้นอย่างนี้เรียกว่าการตลาดวัฒนธรรมย่อย ต่อไปนี้ เรารู้แล้วว่า ทุกๆกลุ่มตลาดเนี่ยมันจะแตกยิบยับย่อยยับย่อยจนละเอียดยิบเราต้องรู้ให้เท่าทันนั่นหมายถึงว่าอย่างเช่นสมมุติว่า ตลาดกลุ่มหนึ่งเป็นตลาดผู้สูงวัย อายุห้าสิบปีขึ้นไป เราจะดูแลเขาเรื่องไหนดีนะเราจะคุยอะไรกับเขาเราจะใช้ช่องทางสื่อสารแบบไหนใช้มีเดียใช้สื่ออะไรใช้วิธีการใช้ภาษาอะไรใช้เครื่องมืออะไร ที่จะไปบริการกลุ่มตลาดกลุ่มนี้อันนี้ก็กลุ่มแยกย่อย บางกลุ่มเป็นกลุ่มที่ เป็นหนุ่มสาวขึ้นมา ชอบเรื่องของความรวดเร็วความสะดวกชอบเรื่องของการมีกลุ่มคนมีคุณค่าพิเศษได้รับการยอมรับพิเศษเราก็ต้องรู้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เราต้องดูแลเขาด้วยสินค้าอะไรเครื่องมืออะไรภาษาพูดแบบไหนที่เข้ากับวัยเขานะ เราจะต้องยอมที่จะศึกษาเข้าใจอย่างละเอียดก็จะสามารถดูแลกลุ่มคนเป็นกลุ่มกลุ่มย่อยได้ ซึ่งต่อไปนี้ การดูแลกลุ่มคนที่ได้ความยั่งยืนในธุรกิจเนี่ย ต้องดูแลแล้วมีความผูกพันนะถ้าในศัพท์ของโซเชียลมีเดียเวลาเราทำพวก Facebook พวก TikTok อะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะวัดที่ engagement นะภาษาอังกฤษนะ engagement หมายถึงว่าการมีส่วนร่วมผูกพันซึ่งกันและกันนะการมีส่วนร่วมผูกพันซึ่งกันและกันทีนี้เวลาเราทำตลาด เราอย่าทำแค่ขายสินค้า แต่เราต้องทำไปถึงสร้างความผูกพันซึ่งกันและกัน เหมือนกับว่าเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะถ้าเราทำจุดนี้ได้ เราก็จะสามารถรักษาฐานตลาดและต่อยอดไปสู่การเติบโตแบบมีคุณค่าเพิ่มได้ ผมศึกษาเรื่องนี้พร้อมกับประสบพบเจอด้วยตัวเองนะครับ ทุกวันนี้ ผมทำโซเชียลมีเดียของผมทำแบรนด์ส่วนตัว จนผู้คนรู้จัก ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ประกอบการหรือนักขายตรงไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตบัตรเครดิต หรือธุรกิจเครือข่ายเขาจะรู้จัก เพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันมีประโยชน์สำหรับเขา เขาก็จะรู้จักนะบางทีคนของเราออกไปสปอนเซอร์คน คุยไปคุยมาเปิดเพจเซียนพกิจ ยังไม่ทันสมัครเลย แต่เขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี อยู่ ก็สมัครปิด F เลย เขาคนนั้นก็ดีใจโทรมาหาผม เปิดกล้องให้คุยกัน ผมไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหน ผมก็จะบางทียังไม่ทันอาบน้ำเลย เมื่อคอมาผมก็รีบๆเสยผมปั๊บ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 แล้วก็รับคอ เขาก็จะขอเปิดกล้องด้วย ผมก็ต้องขอโทษก่อนแล้วโทษทีนะครับ พอดีวันนี้วันหยุดผมก็เลย ยังไม่ได้ส่งเท่าไหร่ แต่ว่าคนนั้นบอกว่าดีค่ะ มันธรรมชาติดีอย่างนี้แสดงถึงความจริงใจ ชอบมากติดตามมานานแล้ว ผมก็เลยบอกเขาไปว่า ให้ถือว่าเรา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะเราต่างคนต่างเป็น ส่วนหนึ่งของนิเวศวิทยาที่เราอยู่ร่วมกัน สินค้าซันมอก็เป็นสินค้าที่เขาต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้ว ก็อยากให้สนับสนุนแบรนด์ที่ผมเป็นเจ้าของและดูแลอยู่ด้วย ในขณะเดียวกัน ผมก็จะส่งพลังให้คุณตลอดเวลาเลย อย่างนี้ชีวิตมีแต่ win-win เขาบอกเห็นด้วยค่ะมันมีแต่ win-win แล้วก็แนะนำไปอีกหลายคนเลย อย่างนี้เรียกว่าการตลาดกลุ่มย่อย ต่อไปนี้พวกเรานะ ผมคิดเลยว่า สักพักหนึ่งผมจะจัดงานแบบ Rise Talk Show สองชั่วโมง พูดเรื่องชีวิตนะ พูดเรื่องขำๆแต่ว่ามีสาระนะ สนุกสนุกสองชั่วโมง ได้พลังงานชีวิต จัดเหมือนกับ theater เล็กๆร้อยสองร้อยคน หน้าที่เราก็คือไปชวนคนมาทำกิจกรรมมาฟัง Live Talk Show แล้วก็เข้าสู่การใช้สินค้าซึ่งเขาใช้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำตลาดแยกย่อย มันก็ทำให้พวกเรามีทางไปได้เต็มที่เลยนะครับ นึกภาพออกไหมครับ
ครับ
ต่อไปนี้ เราจะต้องไม่ใช้แรงอย่างเดียว จะต้องใช้ความคิดความละเอียด ตีโจทย์ให้แตกว่ากลุ่มตลาดกลุ่มไหนที่ต้องการประโยชน์จากเรา เอาสินค้าไปแก้ไข มันก็จะมีความผูกพันระหว่างประโยชน์สินค้าที่ช่วยแก้ไขปัญหาเขาได้ กับการรู้สึกดีว่าคำแนะนำของเราเป็นประโยชน์มาก มีเราเข้าไปเกี่ยวข้องในชีวิตเขาแล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเว้ย เขาก็จะมีความสุขและพร้อมที่จะสนับสนุนเราตลอดไป แต่ว่าทุกคนที่ฟังอยู่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าผมรู้ดีว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ฟังแล้วจะมีความรู้ระดับลึกเท่ากัน เราจะมีรุ่นพี่มี upline ของเราที่ฟังแล้วเข้าใจกว่าเราก็จะจับมือร่วมกันเพื่อแปลงเรื่องนี้ให้เป็นแผนในการบุกขยายตลาด และเดี๋ยววันอังคารนี้เราก็นัดประชุมกันอีก เพื่อพัฒนาแผนการทำตลาดแนวแต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยเพื่อมันทะลุทะลวงทะลุทะลวงออกไปเลย มั่นใจนะครับนะว่าเราจะยิ่งใหญ่เพราะเราทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่สิ่งที่สำคัญอยู่อย่างยิ่งยวดในขณะนี้นะครับสิ่งสำคัญสิ่งที่สองครับ เราต้องแข่งขันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นจุดแข็งของเราและเป็นพื้นที่ที่เราเก่ง ในโลกนี้ในตลาดนี้คนสู้รบเยอะไปหมดเลย เราจะไม่เอาด้านด้านที่ทู่ๆของเราเข้าไปฟันกับคนอื่นต้องเอาด้านที่เป็นจุดเด่นไว้ จุดเด่นสุดของเราคืออะไรครับ เราเป็นแบรนด์ในตลาดหลักทรัพย์เราพูดความมั่นคงได้ไหม
ได้
เราเป็น global business เป็นแบรนด์ระดับโลกพูดได้ไหม
ได้
เราเป็นแบรนด์สินค้ามีคุณภาพการันตีโดยคุณหมอพูดได้ไหม
ได้
เราเป็นแบรนด์มี business school ที่สอนทั้ง mindset ภาวะผู้นำผู้ประกอบการการบริหารจัดการและก็เรื่องการทำธุรกิจในภาคสนามรวมถึง digital marketing ด้วย
อู้
พูดได้ไหม
ได้
เราต้องช่วยกันสกัดสิ่งนี้เชื่อสิ่งเดียวกันเพราะมันเป็นจุดแข็งของเรา และเราทำจุดแข็งนี้ผ่านช่องทางเพิ่มเติมทุกวันนี้เราคุยกับผู้นำที่ร่วมด้วยช่วยกันเอาจริงเอาจังหัวอกเดียวกันว่าเราจะช่วยกันผลักดันสลมอให้เป็นบริษัททรงมาตรฐานที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย ต่อไปนี้ ช่องทางสี่เลนจะเกิดขึ้น หนึ่งก็คือช่องทางออฟไลน์มีสองเลนคือ offline recruit คือขยายสมาชิกก็ offline retail ขายสินค้าแนะนำสินค้า ต่อไปก็มี online recruit หาสมาชิกแล้วก็ online retail คือขายสินค้า สี่เลนนี้จะช่วยเรา องค์กรก็ใหญ่ขึ้นสินค้าก็ขายได้ มี พี วี เต็มทุกรหัส อย่างนี้สุดยอดไหม
ยอด
นี่แหละคือจุดแข็งเราต้องดึงมาใช้ พอพูดถึงจุดแข็งขององค์กร เวลาเราไปเราก็ต้องมีจุดแข็งที่เข้ากันได้กับองค์กรด้วย หมายถึงว่าอะไรครับ เราก็ต้องคุยสินค้าเป็น ไม่ใช่ว่าสินค้าดีๆแต่เราก็บอกเออมึงซื้อเถอะมึงซื้อเถอะ เขาถามเยอะหน่อยเราก็รีบตอบแล้วเออกูไม่รู้อ่ะกูไม่ใช่คนแถวนี้เพิ่งย้ายมาอยู่สองวัน <laughs> เลยบอกทางไม่ถูก <laughs> อย่างนี้ไม่ได้เราก็ต้องมีจุดแข็งในเรื่องสินค้าเราก็ต้องมีจุดแข็งในการพูดให้คนมาเกี่ยวข้องกับจุดแข็งของบริษัท อย่าให้คนลากคุณไปหาจุดอ่อนแล้วโจมตีจุดอ่อนของเราจนเรามึนไปไม่ถูกมีจุดแข็งเยอะไปหมดแต่โดนมันรัวหมัดรัวหมัดกูไปไม่ถูกด้วยกูไปไม่ถูกด้วยอย่างนี้เราก็จะโดนน็อก
ครับ
ต่อไปนี้ ทำตัวเองให้มีจุดแข็งได้ไหม
ได
รู้ว่าบริษัทมีจุดแข็งอะไร
้ ได้
ฝึกพูดเรื่องนั้นให้มันน่าเชื่อถือพัฒนาตัวเองให้มีความรู้เพื่อที่จะใช้จุดแข็งนี้ในการไปบริการลูกค้าของเราในตลาดซึ่งมันกว้างใหญ่มหาศาลมาก
ครับ
ทุกๆคนสามารถเรียนรู้อัปเกรดให้มีจุดแข็งได้เสมอ บอกตัวเองว่าอยากมีจุดแข็งเรื่องไหนจุดแข็งที่ดีที่สุดก็คือเชื่อมต่อกับจุดแข็งที่ซัสมอมีอยู่แล้วเราก็จะไปได้ง่ายขึ้นนึกภาพตรงนี้ออกไหมครับ
ครับ
นึกออกนะ สิ่งที่สามที่เราต้องทำก็คือ เราต้องรู้จักตั้งคำถามว่า มีอะไรที่ตัวฉันและทีมฉันต้องเปลี่ยนแปลง ต้องรู้จักตั้งคำถามว่า มีอะไรที่ตัวฉันและทีมของฉันต้องเปลี่ยนแปลง มันไม่มีใครยึดติดสิ่งเดิมเป็นแบบเดิมแล้วสามารถไปต่อได้ระยะยาว ประวัติศาสตร์โลกมันพิสูจน์แล้วแชมเปี้ยนกีฬาไม่มีใครเป็นแชมป์ได้ตลอดชีวิตมันก็ต้องมีคลื่นลูกใหม่มาเป็นแชมป์แทนเราแต่ว่าดีที่สุดก็คือเราสามารถรักษาความเป็นแชมป์มีจุดขายให้ยาวนานที่สุดด้วยการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเอาแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็ต้องรู้จักตั้งคำถามอย่าเข้าข้างตัวเอง อย่าสรุปว่าเราเก่งที่สุดในทุกเรื่องโดยไม่ต้องเรียนรู้อะไรแล้ว แล้วให้เชื่อประโยคว่า มันเป็นสิ่งที่แน่ใจได้ที่สุดก็คือ ทำให้ตัวคุณและทีมของคุณ มีการเปลี่ยนแปลงไป มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ มันเป็นสิ่งที่แน่ใจได้เลยว่า ถ้าคุณทำให้ตัวคุณและทีมของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะสามารถสำเร็จและรักษาความสำเร็จได้ตลอดไปมันเป็นสิ่งที่แน่ใจได้เลยไม่ต้องสงสัยแต่ถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ก็แน่ใจได้เลยว่าเราจะไปต่อยาก วันนี้ สรุปประโยคที่ผมพูดบ่อยๆก็คือชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนถ้าตัวคุณไม่เปลี่ยน ธุรกิจคุณจะไม่เปลี่ยนถ้าทีมคุณไม่เปลี่ยน คุณอย่าไปเลือกเปลี่ยนทีม ให้จัดการปรับปรุงทีมแทนคุณก็จะสร้างสิ่งใหม่ๆได้ ทีนี้เอาแล้วมีอะไรต้องเปลี่ยนคุณก็ดูว่าทุกวันนี้คุณหาสมาชิกเพิ่มได้ไหมถ้าไม่ได้นี่แหละสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนทุกวันนี้คุณทำให้แต่ละรหัสมีการซื้อกินซื้อใช้มีการขายเพื่อทำรายได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็แปลว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนทุกวันนี้คุณพูดแล้วใครเชื่อคุณบ้าง ถ้าไม่มีใครเชื่อคุณเลยนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนทุกวันนี้คุณปั้นใครให้สำเร็จได้บ้างถ้าไม่ได้เลยนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนทุกวันนี้ใครอยู่ต่อกับคุณบ้างนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนมีบริษัทเปิดใหม่ downline ของคุณออกไปอยู่กับเขาเยอะไหมถ้าออกไปเยอะนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเขา
นี่แหละเป็นการตั้งคำถามจากหลักฐานพิสูจน์ทราบเพื่อทำให้เรายอมเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง
Next เหรอ Next
สินค้าเซนสมอหน้าทำตลาดเยอะไปหมด คุณทำเป็นกี่รายการ ทำเป็นน้อยมากไม่รู้จักตลาดไม่รู้จักลูกค้าเลยไม่รู้วิธีการพูดเลยเขียนคอนเทนต์ไม่เป็นอัดคลิปไม่เป็นนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนนึกภาพออกหรือยัง
เปลี่ยน ครับ
นึกออกหรือยังครับ สิ่งที่สี่ที่สำคัญนั่นก็คือ จำไว้ว่า ทุกเป้าหมายใหม่ ต้องมีมาตรฐานใหม่เสมอ ไม่ใช่ว่ากูจะสำเร็จสูงขึ้นแต่ ยังมีมาตรฐานเดิมมันไม่มีเหตุมีผล ถ้าใครพูดบอกว่าคุณมีเป้าหมายมุ่งไปเลยแล้วคุณจะสำเร็จแต่ว่าเขาพูดความจริงไม่หมด การมีเป้าหมายที่สูงขึ้นต้องการประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ขึ้นต้องมีมาตรฐานที่สูงขึ้นเว้ย ถ้ามาตรฐานเท่าเดิมเราจะไม่มีวัน มาตร